แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 22 พฤศจิกายน อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุด 1,000 คลังโอนเงินเบี้ยความพิการวันนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุด 1,000 กรมบัญชีกลาง ภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง เติมเงินเบี้ยความพิการกดเป็นเงินสดได้วันนี้นะคะ อัปเดตมาตรการเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน กรมบัญชีกลางได้โอนเงินตามไทม์ไลน์ให้กับผู้ถือบัตรจำนวน 13.5 ล้านคน ต่อเนื่องในทุกๆเดือนสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ กรมบัญชีกลางได้บริหารจัดการโอนเงินผ่านไปแล้วกว่าครึ่งเดือน โดยโอนเงินตามเงื่อนไขมติครม.ดังนี้ 1 พฤศจิกายนไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 700 800 บาทต่อเดือน เป็นวงเงินเดิม 200 และ 300 บาท และวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ 500 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้าขสมก MRT BTS และ ARL 500 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล 18 พฤศจิกายนสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ นั่นก็คือเงินค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน และต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ เงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรต้องชำระเองนะคะ และ 22 พฤศจิกายน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยความพิการรับเงิน 1,000 บาท เพิ่มเงินเบี้ยความพิการจำนวน 200 บาทจนถึงกันยายน 2565 จำนวนจากจำนวน 800 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นจำนวน 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้เช่นเดียวกันนะคะ อัปเดตล่าสุด 22 พฤศจิกายน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ล่าสุด 1,000 บาท คลังโอนเงินเบี้ยความพิการแล้ววันนี้นะคะ